เอสเธอร์ตอบสถานะเคน เรียกได้ว่าเป็นนางเอกหน้าสวยที่หลายคนคงจะรู้จักกันค่ะ พระเอกหนุ่มเคนภูมิภูมิเลิกกันแล้วหลังคบหากันมาเจ็ดปี ล่าสุดเจอนางเอกสาวที่มาร่วมงานบวงสรวงค่ะ ผู้สื่อข่าวเองก็ถามถึงประเด็นดังกล่าวนี้ด้วย โดยหนุ่มเคนเองก็บอกว่าจะไปเรียนสักเดือนครึ่ง ตอนนี้ก็ไปมาเดือนนึงแล้ว ใกล้จะกลับแล้ว กลางมกราคมนี้ก็กลับแล้ว ได้ยินข่าวไหมว่าเขาลือว่าคู่เราเป็นคู่เลิกกันเงียบ ก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะคะ เพราะว่าเราเองก็ยังปกติอยู่ยังเหมือนเดิม อาจจะพี่เคนไปเรียนต่างประเทศประมาณเดือนครึ่ง เขาอยากไปเรียนหาความรู้เพิ่มเติมด้านภาษา เอสเองก็ไม่ได้ตามไปค่ะ เพราะว่าเริ่มเปิดกล้องละครแล้ว เวลาไม่ได้ตรงกัน ปีนี้ก็เลยไม่ได้เข้าดาวด้วยกัน ปีนี้ค่อนข้างต่างคนต่างอยู่ ต่างมีแผนเป็นของตัวเอง ภาพคู่หาย คนหลายคนก็เลยสงสัย ก็ไม่แปลกค่ะ อาจจะด้วยคู่เราอยู่ในความสัมพันธ์แบบว่าคบกันมา ปีนี้ก็เจ็ดปีแล้ว แต่ละคนเริ่มอายุมาก เลยต่างมีกิจกรรมของใครของมัน ไปรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบเยอะขึ้น เราก็เลยอาจไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน โฟกัสไปที่หน้าที่การงานของเราส่วนใหญ่ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยและยืนยันว่าทั้งคู่ยังไม่ได้เลิกกันค่ะ